ติกะมาติกาวิสัชนา 463 สติปัฏฐานสี่เป็นกุศลก็มี เป็นอัพยากฤตก็มี เป็นสุขเวทนาสัมปยุตก็มี เป็นอทุกขมสุขเวทนาสัมปยุตก็มี เป็นวิบากก็มี เป็นวิปากธรรมธรรมก็มี เป็นอนุปาทินนานุปาทานิยะ เป็นอสังกิลิฏฐาสังกิเลสิกะ เป็นสวิตักกะสวิจาระก็มี เป็นอวิตักกะวิจาระมัตตะก็มี เป็นอวิตักกาวิจาระก็มี เป็นปีติสหคตะก็มี เป็นสุขสหคตะก็มี เป็นอุเบกขาสหคตะก็มี เป็นเนวทัสเนนะนะภาวนายะปหาตัพพะ เป็นเนวทัสเนนะนะภาวนาปหาตัพพเหตุกะ เป็นอปัจจยคามีก็มี เป็นเนวาจยคามินาปัจจยคามีก็มี เป็นเสขะก็มี เป็นอเสขะก็มี เป็นอัปปมาณะ เป็นอัปปมาณารมณะ เป็นปณีตะ เป็นสัมมัตตนิยตะก็มี เป็นอนิยตะก็มี เป็นมัคคารมณะ เป็นมัคคะเหตุกะก็มี เป็นมัคคาธิปติก็มี กล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นมัคคะเหตุกะ แม้เป็นมัคคาธิปติก็มี เป็นอุปปันนะก็มี เป็นอนุปปันนะก็มี เป็นอุปาทีก็มี เป็นอดีตก็มี เป็นอนาคตก็มี เป็นปัจจุบันก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นอตีตารมณะ แม้เป็นอนาคตารมณะ แม้เป็นปัจจุปันนารมณะ เป็นอัจฉตะก็มี เป็นพหิทธาก็มี เป็นอัจฉตะพหิทธาก็มี เป็นพหิทธารมณะ เป็นอนิทัสสนะอัปปติฆะ